คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะใจแล้วเรากินข้าวกันจากแค่นี้จ้าสวัสดีจ้า ตำแตงยั่วๆแล้วก็ ปลาช่อน ย่างใหม่ๆสดๆจ้า ทาเกลือจ้า แซ่บแซ่บพอ
แซ่บบ่
ค่ะ มาจ้า มันนี่กินข้าวกับยายออดจ้า ตำแตงยั่วๆจ้า ปลาเค็งน้อยหรือปลาหมอเนาะจ้าย่างทาเกลือเนาะจ้าสดๆจ้า ปลาเค็งน้อยหรือปลาหมอเนาะจ้าย่างทาเกลือเนาะจ้าสดๆจ้า แซ่บแซ่บพอ
แซ่บบ่
ค่ะ เปรี้ยว
ถ้าบอกเกี่ยวสามหมดเนาะ
อืม อืม เป็นอย่างเนาะถ้าแม่นไอกับแอมดีเนาะ บ่ได้กินง่ายๆได้เนี่ยถ้าบ่บืน บ่บืนขึ้นสางจะบ่ได้กินง่ายๆมันนี่กับข้าวสองอย่างจ้ะ มาแต่นมมาโซยน้ำกัน ของตามีรสชาติ ตำแตงจะซื้อเอาจ้ะ แต่ปลานี่ ย่างเอง จ้ะ บ่ได้กินง่ายๆได้เนี่ยถ้าบ่บืน บ่บืนขึ้นสางจะบ่ได้กินง่ายๆเอาจากข้าวเหนียวแต่นมจะกินข้าวเกรียบกุ้งเอง ให้เบิ่งชิมมึงดู ข้าวเกรียบกุ้ง
อยากดีมาเที่ยว
ซื้อเอาด้วยจ้ะ เพราะว่าบ่ต่ำแล้วตั้งเที่ยกับแบบว่าบ่รู้จะกินเมนูหยัง อันนี้ยายออกกินกับข้าวเกรียบกุ้งแล้วมั้ง อันนี้กับข้าวสองอย่างจ้ะ มาแต่นมมาโซยน้ำกัน ของตา
ปลาตัวนี้แสนหา หาแสน โอเค
ปลาเค็งน้อยหรือปลาหมอเนาะจ้าย่างทาเกลือเนาะจ้าสดๆจ้ะ มันนี่กับข้าวสองอย่างจ้ะ มาแต่นมมาโซยน้ำกัน ของตา ข้าวเกรียบกุ้งกินกับตำบักแตงกับแซ่บเด้
เจ้าไม่ได้แต่มา
อืม ตำแตงนี่
เสื่อมกับเกียบไปเที่ยง
เขาไปซื้อร้านไหน
ร้านข้างบัตร
อืมอืม
ถ้าบอกสามโดด
แซ่บ ข้าวเกรียบกุ้งกินกับตำบักแตงกับแซ่บเด้
เจ้าไม่ได้ตำบัก
อืม ตำแตงนี่ ปลาคอแทบสิบ่ได้กินเลยเนาะพอเนาะ ส่วนมากถ้าใกล้เบ็ดก็สิได้แต่ปลาดุก อันนี้เพิ่นบืนขึ้น แซ่บแซ่บพอ
เสียบ่
ค่ะ อืมแซ่บ อืม ตำแตงกินกับข้าวเกรียบกุ้งก็ใช้ได้ได้เพิ่นเพิ่น มาจ้า วันนี้กินข้าวกับยายออดจ้ะ ตำแตงยั่วๆจ้า มีรสชาติ ตำแตงจะซื้อเอาจ้ะ แต่ปลานี่ ย่างเอง จ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้น้อยใจแล้วเรากินข้าวกันจ้ะแค่นี้จ้าสวัสดีจ้า
ปลาตัวนี้แสนหา หาแสนโอเค
เอาจากข้าวเหนียวแต่น้องจะกินข้าวเกรียบกุ้งเอง ไปเบิ่งชิมมึงดู ข้าวเกรียบกุ้ง
อยากอยู่มาเที่ยว
ซื้อเอาด้วยจ้ะ เพราะว่าบ่ต่ำแล้วตั้งเที่ยกับแบบว่าบ่รู้จะกินเมนูหยัง อันนี้ยายออกกินกับข้าวเกรียบกุ้งแล้วมั้ง อืม ข้าวทา ตำแตงกินกับข้าวเกรียบกุ้ง แต่น้องซื้อข้าวเกรียบกุ้งมา
ปลาตัวนี้แสนหา หาแสนโอเค
อืมแบบ อืม ตำแตงกินกับข้าวเกรียบกุ้งก็ใช้ได้ได้เพิ่นเพิ่น วันนี้กับข้าวสองอย่างจ้ะ มาแต่นมมาโซยน้ำกัน สองตา แบบ อืม ตำแตงกินกับข้าวเกรียบกุ้งก็ใช้ได้ได้เพิ่นเพิ่น ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะ อืม ติดใจข้าวเกรียบกุ้ง กับตำแตง
บ่เข้ม
อืมแบบ อืม ตำแตงกินกับข้าวเกรียบกุ้งก็ใช้ได้ได้เพิ่นเพิ่น วันนี้กับข้าวสองอย่างจ้ะ มาแต่นมมาโซยน้ำกัน สองตา ข้าวเกรียบกุ้งกินกับตำบักแตงกับแซ่บเด้
เจ้าไม่ได้ทำ
อืม ตำแตงนี่เปรี้ยว
ถ้าบอกเกี่ยวสามหกเนาะ
อืม อืม มันอย่างเนาะถ้าแม่นไอกับแอมดีเนาะ นี่รสชาติ ตำแตงจะซื้อเอาจ้ะ แต่ปลานี่ ย่างเอง จ้ะ เขาทายอยู่พอยังน้อง ปลาสดสด เอามาย่างเกลือซื้อเอาด้วยจ้ะ เพราะว่าบ่ต่ำแล้วตั้งเทียกับแบบว่าบ่รู้จะกินเมนูหยัง อันนี้ยายออกกินกับข้าวเก็บปรุงแล้วมั้ง แซ่บแซ่บพอ
เกี่ยวบ่
ค่ะ นี่รสชาติ ตำแตงจะซื้อเอาจ้ะ แต่ปลานี่ ย่างเอง จ้ะ
เหมือนกับเก็บไปเที่ยง
เขาไปซื้อร้านไหน
ร้านข้างบ้าน
อืมอืม
ถ้าบอกสามบท
แซ่บ ซื้อเอาด้วยจ้ะ เพราะว่าบ่ต่ำแล้วตั้งเทียกับแบบว่าบ่รู้จะกินเมนูหยังอันนี้ยายออกกินกับข้าวเก็บปรุงแล้วมั้ง
เหมือนกับเก็บไปเที่ยง
เขาไปซื้อร้านไหน
ร้านข้างบ้าน
อืมอืม
ถ้าบอกสามบท
แซ่บ มาจ้า มันนี่กินข้าวกับยายออดจ้ะ ตำแตงยั่วๆจ้า มันนี่กับข้าวสองอย่างจ้ะ มาแต่นมมาสวยน้ำกัน ของไก่ เขาทายอยู่พอยังน้อง ปลาสดสด เอามาย่างเกลือยาย กองทัพต้องเดินด้วยท้องข้าวเหนียว มาจ้า มันนี่กินข้าวกับยายออดจ้ะ ตำแตงยั่วๆจ้า ตำแตงยั่วๆแล้วก็ ปลาช่อน ย่างใหม่ๆสดๆจ้า ทาเกลือจ้า ปลาเค็งน้อยหรือปลาหมอเนาะจ้าย่างทาเกลือเนาะจ้าสดๆจ้า ตำแตงยั่วๆแล้วก็ ปลาช่อน ย่างใหม่ๆสดๆจ้า ทาเกลือจ้า ปลาคอแทบที่บ่ได้กินเลยเนาะพอเนาะ ส่วนมากพอไปเบ็ดก็สิได้ตักปลาดุก อันนี้เพิ่นบืนขึ้น ขออนุญาตใส่มือได้จ้ะ อืม ติดใจข้าวเกรียบกุ้ง กับตำแตง
บ่เข้ม
ปลาคอแทบสิบ่ได้กินเลยเนาะพ่อเนาะ ส่วนมากถ้าไปเบ็ดก็สิได้ตักปลาดุก อันนี้เพิ่นบืนขึ้น
เหมือนกับเก็บบ่เข้ม
เข้าไปซื้อร้านไหน
ร้านข้างบ้าน
อืมอืม
ถ้าบอกสารเบิด
แซ่บ ปลาคอแทบสิบ่ได้กินเลยเนาะพ่อเนาะ ส่วนมากถ้าไปเบ็ดก็สิได้ตักปลาดุก อันนี้เพิ่นบืนขึ้น ปลาคอแทบสิบ่ได้กินเลยเนาะพ่อเนาะ ส่วนมากถ้าไปเบ็ดก็สิได้ตักปลาดุก อันนี้เพิ่นบืนขึ้น ข้าวเกรียบกุ้งกินกับตำบักแตงกับแซ่บเด้
เจ้าไม่ได้แต่หมด
อืม ตำแตงนี่สยาย กองทัพต้องเดินด้วยท้องข้าวเหนียว ปลาเค็งน้อยหรือปลาหมอเนาะจ้าย่างทาเกลือเนาะจ้าสดๆจ้า เนาะจ้าข้าวเหนียวแต่น้องจะกินข้าวเกรียบกุ้งเด้ ให้เบิ่งชิมมึงดู ข้าวเกรียบกุ้ง
อยากอยู่บ่เข้ม
ซื้อเอาเด้อจ้ะ เพราะว่าบ่ต่ำแล้วตั้งแต่กับแบบว่าบ่รู้จะกินเมนูหยัง อันนี้ยายออกกิน